รัตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเท จักคาเม ตรุวนะขหะเน เค หะวันทุงหิเขเต ภุมมาจยันตุ เทวา พลาชลวิสเม ยาคคันทัพพนาคา เตสันตา สานติเกยังมูนิวะ ระจนัง สาธโวเน สุนันโต ธรรมสวานกาโล อายัมพทันตา ธรรมสวานกาโล อายัมพทันตา ธรรมสวานกาโล อายัมพทันตา ขอ อัญเชิญเทพไทย เทวาเจ้า ตามคุณเขา พรหมา อย่านิ่งเฉย ฉันจตุมหา ราชิกา อย่าละเลย จะได้เอ่ยบทอัญเชิญ เหล่าเท วา จอมคนทันตะวันออก ผู้ยิ่งใหญ่ ทางทิศใต้ จอมกุมพัน นั้นรักษา ท่านจอมหน้าตะวันตก ยกบูชา เอ่ย จอมยักษาอยู่ทิศเหนือ ช่วยเกื้อเออคน ว่าตัดสิ่งสาภพ ที่นบน้อม เห็นชอบตามหลักธรรมช่วยนำนุน ขออินทราธิราชเจ้าเข้าร่วมบุญเอ่ย เคารพคุณศาสดา โดยครา ครัน ชัญญามามหาเทพที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มี ฤทธิ์เดชา แห่งสวรรค์ ท้าวสุยามเทวราชมาร่วมงานเอ่ย อธิษฐานงานบวงสรวง บูชา ธรรม ชั้นนิมานนรดี ที่สูงส่ง ให้มุ่งตรงต่อพิธี สร้างกุศล ว่าวันนี้ มีพิธี อันมงคล เอ่ย โปรดช่วยดล ให้พิธี นี้ร่มเย็น ตาวติงสาภพ ที่นอบน้อม เห็นชอบตามหลักธรรม ช่วยนำหนุน ขออินทราธิราชเจ้าเข้าร่วมบุญเอ่ย โปรดช่วยคุณ ให้พิธี นี้ร่มเย็น ขอของเสียงระนาดตีของร้องเป่าเหล่าทวยเทพยดาเชิญสักการะบูชาวันเตียนองค์อิระสงฆ์องค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุ มหาบันดาประสัจจังประสิทธิเม สาธุสาธุสาธุ
เทพสว่างสถิตชั้นฟ้าสิบห้าชั้นธรณีประสิทธิ์ประสาท ลำดับต่อไปได้รับความเมตตาอย่างสูง เอ่อจาก แม่อัญญาบริแม่ครูปูเป้งคอน เออลำเปิดธรณีนะแม่ค้าครู อุรามณีขอเพลงด้วยนะครับคนที่ดูแล เครื่องเสียงอาจารย์นักดนตรีรวยบุญพรหมยานนะครับลายเพลงพระแม่ธรณีนะครับเบิกดวง